มาในเงินล้านอุ๋งอิ๋งออกแล้วมาในเงินล้านอุ๋งอิ๋งออกแล้ว
ผมบอลเดนไก่สวัสดีครับ ขอบพระคุณกำลังใจจากพี่น้องทุกคนเด้อ เปิดอาจารย์แต่บ่มีปริญญาวุฒิการศึกษาผมมันแค่เพียงป.4 ติดพินสามสายด้วยความสามารถที่มี งานบุญเดือนสี่ผ่าป่าพระได้จ้างวานสุมไทยบ้านเพิ่นเอิ้นหมอพินเขาอยู่ บอดอาปาลุงซอยกันซื้อต้อยทองขอเพียงสามสายเป็นลายลำเพื่อนลำลองก่อนแม่พี่น้องมวนกันงานบุญบ้านเฮา เมาข้างบ้านเพิ่นว่าขอลายลำลองสาวบัวทองเพิ่นขอทำนองขอนแก่นสูงพอห่างขอยาวลายสุดแสลงส่วนเมียหมอแคนเพิ่นขอลายเซอร์ บัง ไฟ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ สาวก็ได้นั่งอยู่ใต้หอ ได้ยินเล่าจมมาอยากแต่งงาน อายจากสิข้านเราไปเบิ่งไกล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 โอ้ยไกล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  ลูกความลูกยาวแล้วกันเลยพี่น้องเด้อ เอาฮันนี่ฟังนะลาฟังเสียงพินยาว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 แก้วขาวผู้ชายอยู่บ้านป่านนี้สองทั้งนอนนาก็เหลือแก่ถึงหน้าฟังเสียงนกกาสีเสื้อหองและให้น้องก็หาไปนั่นไปนั่นละพวกสั้นหัวเขาทั้งบอลเจ้าเก่าทั้งเก่าหางยีเที่ยวตะพี่สากรได้ครับเบื่อยำลำจะได้สิกับใจซอยน้อง แงนมองท้องฟ้ามืดมนคำดาวก็เริ่มคิดนำเขาดอตากอยู่เต็มลาถ้าคนเด้อถ้าแห่บุญพระป่าแล้วสิส่วนใหญ่สาก็มอแคนมาออกฟอนซอยกัน ขอบคุณความหักความแพงขอบคุณความหักความเมตตาจากพี่น้องทุกคนเด้อ บ่าวข้างบ้านเพิ่นว่าขอลายลำลองสาวบัวทองเพิ่นขอทำนองขอนแก่นสูงพอห่างขอยาวลายสุดแสดงส่วนเมียหมอแคนเพิ่นขอลายเซอร์ บัง ไฟ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ ตั้งแต่กี้บ่ทันผู้งาม ใหญ่ขึ้นมาละผู้งามได้แม่ แม่แต่แท้ละพาลูกผู้งาม อายอยากสิถามผู้สาวมีผัวเราไปเนาะ ขอบพระคุณน้องลำใจครับ
ไหนๆก็ไหนๆหรอก
ฟอดบ่ออกนะคุณละคนหนักพวกมาไล่
พี่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือเล่น หัวใจอย่าได้แบ่งปัน ร้อยพันยิ่งงามตามนึก รักเดียวให้โลกเขาลือผู้ชายใจซื่อมีพี่เท่านั้น วอนพี่ให้รักจริงอย่าเชื่อใครๆเข้าไป วอนพี่ให้รักฉันทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยมรักแท้ใช่รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมมาหลอกลวงกัน
ยาวปันปันยาว
หัวใจมันผู้ใดทำมันก็เสียใจกันมันขายก็ขายน้องขายน้องเขาได้รับซื้อไว้ถึงเป็นมันแพงขายจะแดงกว่ามาเลยอายขายทั้งร่างขายทั้งรูปหล่อที่ขอซื้อไว้แล้วไปซ่อนก่อน กลัวอายจะรักลวงกลัวดวงไม่สมพง กลัวอายไม่ปราณี กลัวพี่ขอเป็นเพียงอาหารรู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอหลายขึ้นหลายครั้งละเมอหลายขึ้นหลายครั้งระกำหลายครั้งหลายครั้งฮักโททอผู้ทอฟ้า นักหนาเป็นดังเดิมอยากกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งลงมาเหมือนคนใกล้ตาย ขอวอนพี่ชายฮักเดียวนะ ขอบคุณเรา
ยาวมายาวมา ยาวยาวเป็นตะเบิงยาวเป็นตะเบิง
ขอเสียงแฟนคลับสาวหน่อยนะครับ ตัดไม้ไผ่ลำเขียวเรียวงามเขาพอห้ามตัดไม้ให้ตรง จากไม้ป่าเผาถ่านหมดเป็นผง สูดลมปรุงแต่งดินประสิว ดินประสิวดินดำดินประสิว อัดไม้กิ่วเป็นชนวนบังไฟ อีสานเหนือเสือสิงถิ่นใต้ วัดรวมใจประชาชนรวมคน เสียงดนตรีตีกลองพายักทำนองรำไรใส่เอวเสียงพิณแคนโดดงคงวีระวงตุ้มมงตุ้มมงเสียงดนตรีโห่ร้องลีลาทำนองเสริมบุญเสริมบุญ บุญบั้งไฟขึ้นฟ้าสนุกเฮฮาเสริมบุญบั้งไฟโอ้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  ถึงเดือนหกยกเป็นบุญงาน บุญงานใหญ่งานบุญบั้งไฟ ห่มผ้าแดงพังขี้นายประชา
ครับหนึ่งรถบัสจากกทบเหนียวแน่นครับแฟนๆนะครับ FC ลายุสาย นี่สุดยอดเลยแฟนๆทุกๆบ้านห่างกันแล้วกันแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่งเสียงนะครับ ถือหวยด้วยเบอร์กันแล้วกันครับมืออื่นครับวันที่1กันแล้วกันอย่าลืม2992เนอะ ครับ วันนี้เหลือเชื่อจริงๆนะครับเมื่อคืนฝนตกสดแจงวันนี้ไม่มีสักหยดสวดๆให้เทวดานะครับ เดี๋ยวเลิกงานแล้วผมมีโทรหาได้แต่เทวดาเด้อ ครับเดี๋ยวเลิกงานเราโทรหาสุดยอดดีๆนะครับ บริโนอนสิไปเฮต่อนี่พี่น้องว่าให้กลับบ้านนี่รถแห่สตาร์ทเลยครับอย่าซ่าอย่าซ่าอย่าให้มันขาดเวลาต่อเดี๋ยวครับถ้ารถแห่สตาร์ทติดค่อยเราค่อยปิดเครื่องตรงนี้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันแฟนๆนะครับอย่าลืมจะพลาดนะครับ ภาพยนตร์เรื่องค่ายอ้อฝากไว้น้ำครับพี่น้องตอนนี้เหมาบัตรมาแล้ว30 บาท30 รอบนะครับ35,000 บาทนะครับผู้ใดอยากเหมาถือว่าส่งเสริมศิลปินที่ท่านฮักส่งเสริมองค์กร นะครับหนังเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ยูทูบเบอร์ทั่วภาคอีสานนะครับหมอลำตัวท็อปทุกๆวงเลยนะครับเอาสวดๆให้ทุกคนเลยนะครับทุกคนเก่งมากครับสมาชิกสาวน้อยเพชรแพงลูกทีมผมเก่งมากครับลำดับเรื่อยๆสู้ไปแล้วกันใช่ ใช่ ใช่ สุดยอดมากครับ รักทุกคนครับ สุดยอดมากสู้ไปด้วยกันตั้งแต่วันเปิดฤดูกาลจนถึงวันปิดฤดูกาลนะครับขอบคุณปานาจนะฮะพี่ชายผมแล้วก็ผู้ใหญ่มานาชัยนะครับเป็นลำเพื่อนอยู่น้ำกันจนสอดแจ้งขอบคุณผู้ใหญ่ชาวลิตด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจพร้อมแล้วสตาร์ทเครื่องเตรียมเลยนะครับรถแห่เตรียมตัวเลยนะครับยาโอเอลังเล่ใจขอบคุณพี่สัญญาพร้อมทีมงานขอบคุณนะครับ พ่อแต้มนะครับแม่เพื่อนนะครับ ขนมกิน200 กิโลนะครับพร้อมน้ำยานะครับขอบคุณทุกๆบ้านฮักเลยอาหารความอร่อยขอบคุณแม่